วันที่สองของการเดินทาง ภูเขาก็ชันขึ้นชันขึ้นนะครับ หลายคนก็เหนื่อยล้า ไหวไหม พานป่า ไหวเหรอ ดูครับ เดินไปเรื่อยยังไร้จุดหมายปลายทางอยู่ เดี๋ยวตามเข้าไปครับ ครับพี่ วันนี้ผมมีโอกาส ได้เดินทางขึ้นมาสองวันเต็มๆคือผมอยากจะรู้ว่าข้างบนมีอะไร นะครับก็เลยติดตามพี่มา แล้วก็มาทานอาหารมื้อเที่ยง เมื่อวานกับวันนี้ นะครับวันนี้เราถึงจุดหมายปลายทาง ที่จะถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ทราบตรงนี้คืออะไรพี่
ตรงนี้เป็นร่องรอยของการสร้างเจดีย์ มันเป็นเจดีย์อยู่ในยุคโบราณ เนาะ
ครับ
ในยุคของธราวดี
ครับ
วันนี้ก็อายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี
โอ้โหครับ
นะ ในสถาน
ตรงนี้เป็นใจกลางใช่ไหมพี่
อ่าตรงนี้คือมันเป็นส่วนยอดของลูกโน้น
ครับ
ที่เราเก็บรวบรวมได้แล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ก็เราก็เลยเป็นตัวแทนขององค์เดิม นะขององค์เดิมเพื่อที่ใครขึ้นมาก็จะมาไหว้กันตรงนี้
อ๋อครับ ครับ
ถือว่าเป็นโบราณสถานที่ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่พอสมควร
ครับ แล้วแล้วตรงนี้เหรอพี่
ไอ้นี้เป็นกองกองหินที่มันพังเรี่ยราดขึ้นมาเฉยๆอ่าเพราะว่าองค์เนี้ยจะเป็นองค์ใหญ่
อ๋อ ครับ
นะที่เก็บอิฐ ไปกองไว้ตรงนู้น แต่อิฐบางส่วนที่มันแตกหักก็บางทีไม่ได้เก็บออกไปหมดนะครับก็เลย
อ๋อ
กองเรี่ยราดอยู่ตรงนี้
ครับ ก็เลยอยู่ตรงนี้
อ่า
ครับทีนี้อันอันนี้คือเจดีย์ อ่าผู้หางนาค
โบราณสถานผู้หางนาคอ่าโบราณสถานของผู้หางนาคหมายเลขสอง
โบราณสถาน ครับ
นะครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้
อ่า
ครับ
เพราะต้องรอตรงนี้มันมีการถูกลักลอบขุด
ครับ
กันมาในสมัยเมื่อประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบปี ในยุคนั้น
เคยมีเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องเขาขึ้นมาดูแลไหมพี่
อ่า ตอนนั้นยัง ตอนนั้นยังไม่มียังไม่มีนะ
ครับ
ยังไม่มีใครเข้ามาดูแล เมื่อประมาณห้าหกสิบปีที่แล้ว
ครับ
แต่ ตรงนี้มันก็ ถูกเมินไปเนาะเพราะมันอยู่บนยอดเขา
ครับ
ไม่มีใครสำรวจเจอ แต่พอพวกผมมาหาเจอในปีห้าสี่
อ๋อสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อ่าใช่หาเจอค้นพบก็ทางกรมศิลป์ก็ได้มาทำ
หาเจอค้นพบ
เอ่อ ขึ้นมาสำรวจ
ครับ
นะขึ้นมาสำรวจตรงนี้ ที่ดูหลักฐานแล้วก็เป็นร่องรอยของในยุคของธราวดีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี
พันสี่ร้อยกว่าปี
อ่าแล้วก็มียุคอยุธยาเข้ามาบูรณะ ซ่อมแซม
อ๋อ
นะ
ครับ
แต่ถ้าก่อนธราวดีเนี่ยมันจะมีหินในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ร่องรอยที่เอาหินในพื้นที่มาทำ คาดว่าน่าจะเกิดก่อนในยุคของธราวดี แล้วยุคของธราวดีก็สร้างอิฐขึ้นมาเพื่อสร้าง
ครับ
องค์เดิมมาไว้ทับองค์เดิมมาไว้
อิฐนี้ก็พันสี่ร้อยกว่าปี
พันสี่ร้อยกว่าปี
ไม่มีใครยกขึ้นมา
อ่าก็น่าจะเป็นคนในยุคนั้น
อ๋อ
นะประมาณ
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว
ครับ แล้วบรรยากาศที่เรามองเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆที่ งดงาม เป็นพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมครับ
อ่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีในเขตของอำเภออู่ทอง
ครับ
นะทางจระเข้สามพันบ้าง อ่ามันก็อยู่ในเขตของอำเภออู่ทองจระเข้สามพันก็เป็นตำบล
ครับ อ๋อครับ
จะมองเห็นได้กว้าง
แล้ว แล้วตรงนู้นนะพี่ กอง อิฐโบราณเนี่ย
อ๋อ
มันมันเป็นยังไงครับพี่ถึงไปอยู่ตรงนั้น
กองอิฐโบราณเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันเป็นซากที่สลักหักพังอยู่แถวเนี้ยมันหล่นเรี่ยราดหมดเลย
ครับ อ๋อคือแต่ก่อนเป็นเจดีย์แล้วก็ถูก
เป็นองค์ใหญ่สูงขึ้นไป
ฝนถูกน้ำกัดเซาะ
อาจจะมันพังด้วยการ การเล่าเวลาหรือจะเป็นการ
ครับ
ขุดหาสมบัติของคนสมัยก่อน
สมัยก่อนอ๋อครับ
เนาะอาจ อาจจะพังลงมา
ครับ
แล้วพอดีกรมศิลป์ขึ้นมาทำมาสำรวจ
ครับ
ก็ได้โยกย้ายอิฐพวกนี้มากองไว้ตรงนี้
อ๋อครับ
นะแต่อิฐพวกนี้ ก็ยังไม่หมดความศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
เพราะว่าในกลุ่มของคนที่มา สำรวจ
ครับ
นะได้เจออิฐพวกนี้ก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่สวยงามมากเลย ก็แอบขโมยเอาไป
ครับ
นะ
ความอาถรรพ์
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงพี่
คือแอบแอบขโมยเอาลงไป
หนึ่งก้อน
หนึ่งก้อน เอาไปนุ่นหัวนอน
ครับ
สามวัน เอามาเพิกกินเลย
ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ทันทีเลย
ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ทันทีเลยทั้งๆที่เขาเดินขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงเขาเดินทุกวัน
เป็นสิ่งที่
อ่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่มันก็
ไม่น่าเชื่อ
อย่าไปลบหลู่เนาะ
อ๋อครับครับครับ
อืม
แล้วเคยมี ชาวบ้านหรือว่าพี่น้องประชาชนที่เขาเรียกว่าอยากได้ของเก่าโบราณขึ้นมาแอบลักลอบขุดบ้างไหม
ก็ ก็มีก็มีนะแต่ที่เราไม่ค่อยเจอตัว เพราะบางทีเราก็ไม่ค่อยเดินได้เดินขึ้นมา
ครับ
เราก็ไม่ได้มาเฝ้าอยู่ทุกวัน
อ๋อครับผม แล้วในพื้นที่ของ วนอุทยานภูหางนาคมีเจดีย์อยู่กี่ที่พี่
อ่าถ้าเป็นโบราณสถานที่ใช้ในอิฐแดงเนี่ยก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ที่เราเห็นอยู่ในสองสองลูก
ครับ
นะก็จะมีลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง
ลูกที่หนึ่งอยู่ไหนพี่
ลูกที่หนึ่งจะอยู่เขาฝั่งนู้นนะยอดเขา
อ๋อด้านนู้น ครับ
อ่ายอดเขาลูกที่หนึ่งนี่ก็จะสูงประมาณสองพันเอ้ยสองร้อยยี่สิบแปดเมตร
ครับ
จากระดับน้ำทะเล
อ๋อครับผม
อันนี้ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
ครับ
นะครับ
เป็น เมืองทราวดี
ใช่แล้วมันจะมีพวก เจดีย์ที่ใช้หินในพื้นที่
ครับ
คือเป็นหินปูนธรรมดาเนี่ยเอามาเรียงกันทำเป็นเจดีย์ในนี้นับอีกเป็นสิบลูก
ครับ โอ้ในในพื้นที่แถบนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยในในเทือกเทือกนี้ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อครับผม
แล้วก็ที่เรามองเห็นมาตามยอดเขาทั้งหมดนะจะมียอดเจดีย์อยู่เกือบทั้งนั้นเลย
ด้านนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เป็นโบราณสถานมีทั้งอิฐแดง
อันนู้นอ่าหมายว่าอันนั้นถ้าข้ามเขาลูกนั้นไปมันจะไป บ่อพลอยฟากนั้นไหม
อ่าภาคนั้นจะไปทางห้วยกระเจ้า
ห้วยข้าเจ้า
เอ้ยภาคนั้นจะไปทางเราขวัญ
อ๋อเราขวัญครับผม
อ่าเราขวัญถ้าห้วยกระเจ้าจะไปเส้นนี้ทางตะวันทางใต้ทางใต้
อ๋อครับ ครับ มีโอกาสได้เดินทางเอ่อขึ้นมาด้านบน กับ พี่เสน่ห์ แล้วก็ กับ
ประจักษ์
ประจักษ์นะครับมาด้วยกันสองวันล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน มาช่วยกันพัฒนาเส้นทางซึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยว คือจะขึ้นมาทำความสะอาดปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มาตัดหญ้า ตัดต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยเพื่อเปิดเส้นทาง เดี๋ยวผมจะ ส่งภาพข้อมูลคลิปเข้าไปในคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่เสน่ห์ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึง พี่น้องนักท่องเที่ยว
อ่าที่ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาในท่องเที่ยวสวนหิน อ่า ของผู้หางนาคนะครับ ก็มาได้นะครับมาได้ แต่เราขึ้นมาแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดกันนิดนึงนะครับพวกขยะพวกขวดน้ำพวกพลาสติกอะไรนี่ก็ถ้าเอาขึ้นมาแล้วก็เอาเก็บลงด้วยนะครับ แล้วถ้าใครจะศึกษาทางเรื่องโบราณสถานนะครับก็มาได้นะครับก็จะมีข้อมูลให้นิดหน่อย นะครับเพราะว่าความรู้ผมไม่ถึง
อ๋อครับได้ได้ได้
แล้วก็ได้บ้าง
ครับผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ
นี่คือบรรยากาศ ของอู่ทองเมืองโบราณ
มองไม่เห็นดอนเจดีย์แล้ว
นะครับ สวยงามมาก นะครับ อันนี้คือ ประจักษ์ พานป่า ที่นำทางมาสองวันเต็มๆนะครับอันนี้พี่เสน่ห์ นะครับ ผู้ที่ดูแลผืนป่าแห่งนี้อยู่ประจำ อยู่ที่ ต้นทางคือสำนักสงฆ์พุหางนาค นะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ทั่วประเทศ ถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ขอเชิญมาท่องเที่ยวได้นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ชมที่นี่ อู่ทองเมืองโบราณ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่อีกแล้วพี่น้องฝนทั้งวัน แป๊บนึงก็ฝนแป๊บนึงก็ฝน โอ้โห
มีบันทึกมีบันทึก
อ๋อมีดมันทื่อ คนมันก็ทื่อด้วยใช่ไหมแทงไม่ค่อยเข้า นั่งฝนอยู่ตลอดพี่น้องดูสิ โอ้ขยันฝนจริงๆ